เคยทำคลิปลงเรื่องของ Philly Shell หรือว่า Shoulder Roll ใช่ไหมแล้วก็มี Request กันมา บ่อยตลอดเวลาจนถึงตอนนี้ว่าอยากจะให้ทำเรื่องของการสอนเทคนิค Philly Shell หรือเจ้า Shoulder Roll เนี่ยครับผมจัดให้ครับในเทคนิค Shoulder Roll เนี่ยครับคือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเราใช้ ไหล่เป็นหลักใช่ไหมหลักการของการยืนใน Shoulder Roll หรือ Philly Shell เนี่ยครับคิดง่ายๆครับก็คือการ์ดมวยเนี่ยแหละ การตั้งการ์ดมวยธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรคราวนี้เราต้องการใช้ไหล่เป็นหลักใช่ไหมครับเรามองว่าการตั้งมือสามเหลี่ยมแบบนี้ดีกว่า การตั้งมือเป็นสามเหลี่ยมเพื่อป้องกันตัวผมป้องกันตัวได้ใช่ไหมกัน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 ให้ผมเปลี่ยนสามเหลี่ยมตัวนี้ มาเป็น ปั๊ม ใช่ไหม ปั๊ม จากการ์ด ฟูบ เป็นสามเหลี่ยมนี้พอผมสร้างสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาครับไหล่ศอกปั้งผมป้องกันตัวได้แล้วใช้ไหล่ป้องกันตัวใช้มือป้องกันตัวมีศอกช่วยกันยกเอาศอกข้างนี้บังได้ ปั๊บกันลำตัวกันลำตัวกันหน้ารับหมัด กัน catch หมัดฮุก การ์ด Philly Shell ตั้งการ์ดมวยธรรมดา จับไหล่จับศอกได้ Philly Shell แล้ว มือ ปุ๊บปุ๊บไม่ต้องจับจริงๆก็ได้เนาะแต่ว่าเราแนบติดกันเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับการ์ดของเราหมัดที่ต้องกันหมัดแรกเลยคือหมัดหนึ่งหมัดหนึ่งคือสิ่งที่มาตลอดก็คือหมัดแย็บถูกไหมครับแย็บเขาจะสู้หมัดแย็บเข้ามาใช้มือข้างนี้แหละครับกัน แต่มือไม่ได้กันอย่างเดียวเฉยๆตลอดเวลาครับเรามีไหล่ shoulder roll ใช่ไหมตามชื่อเลย ยกขึ้นมาแนบติดกันดังนั้นหมัดแย็บจิ้มเข้าหน้าเรา กันปังกันได้ปั๊บใช้ไหล่ช่วยปังใช้ไหล่ช่วยเบียดได้ปัดออกไปเขาแย็บมา กันหนีบเอาไว้ หมัดแย็บไม่ใช่หมัดที่หนักครับแย็บไม่ได้แปลว่าต่อย jab is not a punch jab คือการทิ่มแย็บเป็นมือหน้ากระแทกอย่างรวดเร็วก็อาจจะไม่หนักมากดังนั้นเราใช้มือกับไหล่ช่วยกันประคองกันเอาไว้ได้ปัง แต่เมื่อที่เป็นหมัด2คือหมัดตรงครับหมัดนี้บิดเอวหนักขึ้นถูกไหม รับหมัด2ตรงๆอย่างนี้บางทีก็เสี่ยงเหมือนกันดังนั้นเรามีไหล่เขาต่อยหมัดขวาเข้ามาเราใช้ไหล่ที่ครับช่วยยกขึ้นมากันปิดหูปิดขมับมือช่วยบังปั้งกันเอาไว้หรือใช้ไหล่ในการโรลออกไป deflect ออกไปปัดมือเขาออกไปปั้งช่วยได้เวลาปัดด้วยไหล่ไม่ได้ใช้ ไหล่อย่างเดียวทั้งตัวครับหมุนตัวออก ปัดออกไปหมุนตัวออกบ้าง ปังยกศอกขึ้นมาได้เล็กน้อยด้วยเพื่อปัดให้มือออกไปอารมณ์เหมือนแบบ หย่งชุนก็คือเรื่องเดียวกันแหละอย่างนี้ปุ๊บปัดออกไป สำคัญครับมือกับไหล่อยู่ด้วยกันปิดคาง ปังปัดออกไป อันนี้คือ1 2หมัดที่เจอบ่อยสุดถูกไหม หมัด3ครับคือหมัดที่ฮุกเมื่อเรากันด้านหน้าดีแล้วหมัดมันก็จะอ้อมมาทางนี้ของเราถูกไหมหมัด3ก็คือ1 2 3 หมัด3อ้อมมาทางนี้ มือเมื่อกี้ที่เรากันตรงนี้ อ้อมมา ปัดผมเหมือนเสยผมครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเสยผมถือโทรศัพท์จับหูเสริงอะไรก็ได้จับผมพอหมัดมันอ้อมมาปุ้ม catch hook ปั๊ม catch เข้าไป catch jab catch jab catch two catch two catch hook 1 2 3ง่ายไหมคือหมัด4ครับ4ก็คือฮุกลำตัวลงมา1 2 3 4 4มาที่ลำตัวของเราครับจากที่เมื่อกี้เรา catch three ใช่ไหม catch hook ลงมาปังคันที่ชายโครงเกา เกาแค่นี้พอปังนิดเดียวไม่อยากเปิดถูกไหมการปังกลับไป1 2 3 4หมัด5คือ uppercut uppercut ขวาคือหมัด5 1 2 3 4 5จบ หรือจะเบี่ยงด้วยก็ได้แต่กันก็จบแล้วไหล่กับมือ2อย่างไม่ใช่มืออย่างเดียวมืออย่างเดียวรับ uppercut หลังหนักอยู่ไหล่กับมือด้วยกันแข็งแรงขึ้น หมัด5สุดท้ายหมัด6ฮุกขวา ก็ ฮุกขวามันสั้น ยกขึ้นมากัน เท่าไหร่ครับ <laughs> ก็ยกขึ้นมาปั๊บ ดังนั้น พรึบ กันแย็บ deflect กันหมัดตรง catch หมัดฮุก catch ลำตัว catch หมัด uppercut กันถ้าต้องการคราวนี้มันก็มีหมัดอื่นๆอีกเช่นกันเช่น jab to the body ใช่ไหมเมื่อกี้ jab หน้า jab ลำตัวมือหน้าของเราครับที่มาอยู่ตรงนี้บังท้องอยู่แล้ว ยื่นออกไป ไม่ได้ยื่นแค่เฉยๆนะแบะแปรออก เมื่อมือเราบิดออกอะครับกล้ามเนื้อทำงานถูกไหมถ้ามือเราไม่บิด กล้ามเนื้อไม่ทำงานบิด กล้ามเนื้อทำงานเราสามารถที่จะกัน กันกัน ไหล่บิดเข้าป้องกันคางอัตโนมัติอยู่แล้ว ปังมันจะไม่ใช่แค่ แต่เป็น ปัง ปุ้งใช้ทั้งตัวแปะออกไปปั๊บถ้าจำเป็นปัดออก แต่กันกันยื่นออกไปเวลากันไม่จำเป็นต้องกันใกล้อย่างเดียวก็ได้กันยื่นออกไปก็เป็นการบล็อกหมัดคู่ต่อสู้เมื่อหมัดเขาเข้ามามือเรายื่นออกไปเป็นการป้องกันอยู่แล้ว กัน กัน กันกันทั้งตัวกดให้หมัดเขาปุ๊บ กางออกปังเข้าไปได้ ปังปัง1 2 3 4 5ได้หมดเลยกันกันกันแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่จะ ออกจากรูปทรงนี้ ก็สามารถที่จะกลายเป็น ได้ใช่ไหมครับ ปั๊มกลับมายื่นเป็นการธรรมดาเมื่อไหร่ก็ได้ปังปั๊บปังปั๊บปังปั๊บได้ตลอด ปั๊บปั๊ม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  ในมวยสากลครับเราป้องกันด้วยมือหลังเป็นหลัก ดังนั้นฟลุปฟลุปใช่ไหมเราใช้มือหลังทำงานเป็นหลักเลยในการป้องกัน มือหน้าใช้ช่วยได้ แต่เราไม่อยากที่จะใช้มือหน้ากันตลอดเวลา แต่ก็มีอย่างกรณีเมื่อกี้ที่กันกันใช่ไหม คุมเอาไว้ไม่ให้เข้ามาด้วยการ measure หรือว่าบล็อก high block ธรรมดามาเข้ามาปุ๊บ high block เปิด การเห็นคำฝัก <laughs> ปังได้เช่นกัน ใช้มือหลังเป็นหลักในการป้องกันเพื่อให้มีมือหน้าในการแยบและฮุกแยบฮุกได้ตลอดเพราะมือนี้เบากว่าพริ้วกว่า มือหลังมันติดตัวถ้าเราเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บเหมือนผู้รักษาประตูครับวิ่งออกนอกเขตโทษอันตรายถูกไหมชัวร์จริงๆ ค่อยปังใช้ผู้รักษาประตูกันประตูเป็นหลัก เมื่อชัวร์ส่งออกไปปังป้องกันเราป้องกันด้วยผู้รักษาประตู แต่ว่าเราส่งไปเล่น เราส่งด้วยผู้เล่นเป็นหลักใช่ไหมเราให้ผู้เล่นออกไปเล่นปั้งออกปุ้งเข้าสนามไปปุ้ง เมื่อชัวร์ปั้งกลับมาที่ประตูตลอดปั๊บปั๊บปั๊บเมื่อชัวร์ปั้งตลอด แต่ก็ใช้ป้องกันใช้ปัดใช้ deflect เช่นกันสำหรับมือหน้า ปั๊บปั๊บปั๊บกันเปิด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 และใช้ไหล่ช่วย สั้นๆ ง่ายๆหวังว่าจะมีประโยชน์ครับ